ครับไร่อรหันต์ครับแดดลมลมแผ่วครับสองพฤษภาคมสองห้าหกสามครับวันนี้จะมาสาธิตการตอนโดยไม่ใช้ตุ้มตอนการตอนแบบใช้น้ำนะครับทำอย่างไรนะครับอ่าเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับต้องมีกรรไกรนะครับกรรไกรหรือมีดคว้านกิ่งก่อนเหมือนคว้านเหมือนเราจะตอนกิ่งทั่วไปนั่นแหละครับเนาะนะครับแล้วก็จะคว้านกิ่งก่อนแต่ผมมีกรรไกร ทู in วัน มันเลยง่ายครับ นี่ถ้าจะมีกรรไกร ทู in วัน เหมือนผมก็จะง่ายเนาะกรรไกร ทู in วัน จะมีสองคมครับแบบนี้ครับ นี่มีสองคมครับใช้ในการตอนจะง่ายนะมันก็จะเร็วนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจกรรไกร ทู in วัน ติดต่อเข้ามาครับสามร้อยห้าสิบบาทค่าส่ง ห้าสิบบาทนะครับไร่อรหันต์นะครับอ่ะหลังจากเราคว้านกิ่งเหมือนการตอนทั่วไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ใช้มีดนะครับปาดนะครับปาดเฉียงขึ้นไปนะครับปาดบนรอยควั่นนะนะครับปาดบนรอยควั่นนะครับปาดเฉียงขึ้นไปนะครับก็กิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่แบ่งเป็นสามแบ่งเป็นสามส่วนปาดหนึ่งในสามนะครับขึ้นไปลึกขึ้นยาวขึ้นไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอ่าให้ให้รอยปาดมันมันออกแบบนี้นะครับอ่าดูรอยปาดนะครับนี่ครับมันจะอ้าแบบนี้ครับไม่มันอ้าออกแบบนี้นะครับคล้ายๆกับตอนพืช ไม่มีไม่มีแกนในเหมือนกับการตอนมะละกอนะครับเนาะให้อ้าออกแบบนี้นะครับต่อไปนะครับต่อไปเราใช้ถุงพลาสติกนะครับก็ถุงเล็กๆที่เขาใส่ ถุงพลาสติกที่เขาใส่น้ำปลานะครับใส่อ่าอะไรต่างๆที่เราไปซื้อกับข้าวนะครับเนาะถุงพลาสติกเล็กๆครับถุงพลาสติกก็มาสอดขึ้นไปในที่รอยผ่าเมื่อกี้ครับนะครับสอดขึ้นไปเลยนะครับให้มันอยู่แบบนี้เนาะนะครับอยู่แบบนี้ครับนะครับรอยผ่าที่เราผ่าเมื่อกี้นะครับให้มันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้น้ำครับแทนที่จะใช้ตุ้มตอนเราใช้น้ำแทนครับน้ำก็ให้มีค่า อี ซี ต่ำๆนะครับน้ำฝนจะดีอันดับหนึ่งถ้าน้ำฝนไม่มีก็ค่อยใช้น้ำชลประทานหรือน้ำตามธรรมชาติวัดค่า อี ซี หน่อยก็ดีนะครับถ้าไม่มีอะไรจริงค่อยใช้น้ำประปาน้ำบาดาลออกรากยากมากเพราะน้ำบาดาลค่า อี ซี สูงน้ำก็ผสมน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนึงนะครับนี่ผมใช้น้ำฝนนะครับผสมน้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็จะเทเข้าไปในนี้ครับ เทน้ำเข้าไปในถุงนะครับเทน้ำเข้าไปในถุงนะครับอ่าพอเทน้ำเข้าไปในถุงปุ๊บเราก็ใช้ปอฟางมัดนะครับใช้ปอฟางมัดนะครับ อ่าปอฟางเนาะนะครับ ใช้ปอฟางมัดให้ถุงน้ำเนี่ยครับติดอยู่กับต้นต้นแม่นะครับอ่าเราก็จัดระเบียบนิดนึงเดี๋ยวถ้าน้ำมันเยอะไปเดี๋ยวมันก็ไหลทะลักออกมาของมันเองโดยธรรมชาติครับ อ่าเราก็ใช้ปอฟางมัดครับไม่ให้ถุงร่วงหล่นลงมานะครับ อ่าถ้าทำพืชที่มีหนามเนาะก็ระมัดระวังนิดนึงน้ำก็หนามก็จะมามาทิ่มตำถุงนะครับถุงก็จะรั่วก็จะขาดอันนี้ข้อเสียคือถุงเสี่ยงต่อการขาดนะครับถ้าถุงขาดไม่มีน้ำจบเลยนะนะครับเนาะสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่การตอนพืชโดยใช้น้ำโดยไม่ต้องใช้ตุ้มตอนง่ายมากเร็วด้วยนะครับเนาะก็ออกรากกี่วันก็ตามธรรมชาติเราใช้อ่าเราใช้ตุ้มตอน ตอนออกรากกี่วันมันก็ออกรากเท่ากันนั่นแหละนะครับเนาะพืชแบบไหนที่สามารถตอนได้นะครับ ก็พืชที่มีแกนในทั้งหมดนะครับ สามารถตอนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองมะละกอมะละกอไม่มีแกนในนะครับ เรายังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะไปลองดูว่ามะละกอจะออกเหมือนกันไหมนะครับเนาะก็เกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์ครับเกษตรนอกตำราครับ